สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไม้ละ 20 จ้า ใช่ไหมยาย น่องอ่ะ
ไม้เท่าไหร่ ไม้ละ อ๋อ ไม้ละ 5
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิเปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวอยู่ข้างทาง ร้านเจ๊สา บ่ <laughs> พี่น้องจ้ะ ตับไก่ ข้าวเหนียว
มันเฮ็ดเสร็จแม่มันก็ขาดอยู่ก็ได้
หมู่เจ้ามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าขาตั้งกล้องอีเจสาน่ะ จักไปทางไหน เพ่ กำลังหาเนี่ย อาหารที่วาง
เอาหมู เอาให้เป็น 20
มื้อเช้าน่ะมันหมอนกซื้อหยังเฮ้ย
ตับ กับตูด
อันแรกเขาจะโทรมาถามว่ากลัวมันหมดเหมือนเมื่อวานไง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศข้างทาง
เดี๋ยวเปิดสีตายคลิป
สบายดีพี่น้อง
จะลงคลิปได้หมดเลยฮะ
เออ เขาจะหายังมาวางวะเฮ้ย
เฮ้ย กระปุก ได้อยู่เลย แต่บ่เห็นกับเขาเจ้า
น้องบ่เป็นหยัง บ่เห็น เห็นแต่ปากคนตีมันเนี่ย
แต่ปากพ่อ
กินข้าวนำกันเด้อท่านผู้ชม เจ้ากินเลย เอาได้เจ้ามาเถอะ
ก็แล้วนะ ไปเฮ็ดเวียกก่อน มันโกรธแม่สิ ข่อยคิดในใจเลย
มันกระทบกระเทือนก็ได้ พวกที่บ่พอใจ
เอาก็อยากไปเนาะ อยากฮู้อยู่ว่าอยากได้เงินเขานะเฮ้ย เขาก็ฮู้อยู่ แต่ตลก ตลกคน ย่างหมูแดงมันจะตัดหมูแดงกิน มันบ่ได้คิดจะได้เขาข่อยสินะเฮ้ย อุ้ย ว่าข่อย ก่อนมันจ้ะ
มา
อ๋อ
รถโรงพยาบาล มีหลายรสชาติเด้อพี่น้องเอ้ย รถ 10 ล้อ รถโรงพยาบาลก็มี 1169
รถของรถพ่วงเดียว ไว้เนาะ เป็นหยังเนาะ
1169 โรงพยาบาลสุรินทร์
เขาจะเอาน้ำยาเขาจะเอาน้ำยากับจะเอาตั้งเขา
เปิดวอขอคาง
ให้ยายกินข้าวกับตับดีกว่า
ได้จะนอนมันส่องเบิ่ง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวโตไง
ว้า
บายบาย
นี่ไม่สั่งหรอกเดี๋ยวก็โทรมาสั่งแล้วบัดนี้ เปิดระเบื่อเป็น ว่าจะเสียบบ่าวเลย เอาสั่งกันแล้วมันก็โทรสั่งให้เขาเอาไปแล้วบัดมันหิวข้าวเด้
อืม
ยายหิวข้าวเมื่อคืน2 ทุ่มมาโทรมาสั่งข่อย
แม่หนูเล็ก
ยายหิวข้าวคนมา เนี่ยกำลังต้มไข่กินแต่ไม่มีน้ำพริกซื้อมาแล้วตอนเช้าเขากินหมดแล้วค่ะวะ
อืม
โอ้ยเนาะ แสบแห้งเนาะ เบิด มันโลมันทางออกเว้ย นี่ของประเด็นเขานิ่มวะ คอยนอกน้ำพอดแล้ว
อืม
นะมันนิ่มเบิดมืออะนะ
บอก
เออ ตอนก็เฮ็ดตอนนั้น700ก็สูตรหัน ต้มน้ำลวกเขาโลดหนึ่งไปน้ำแล้วก็ลวกเขาไปน้ำ
อืม
ลวกไปน้ำ บริษัทมันบอน่ะเด้หนึ่งเขาตั้งแต่6
มาเนี่ย
โมง จนยันตี 5
โอ้
แล้ว เขาก็สอบหนึ่งมานี่เพิ่น พวกเพิ่นก็บ่บอกเฮาว่าเขาบ่พอ
อืม
หลายปากหลายเว้าโอ้ยเสียเขาซื่อๆแต่ที่นะ ไม้เท่าไหร่จ๊ะ ไม้ละห้าเลยจ้ะ ข้าวเหนียวห่อเท่าไหร่จ๊ะ ห่อละห้าจ้ะ จ้าเพิ่งมา มาได้3-4 วันแล้วเลย เปิดขายทั้งวันเลย จ้าขายข้าวเหนียวส้มตำด้วย
เฮ้ย ยายระวังเด้ออพยพนำเขาเด้อ
เออ
อพยพไปขายมันอพยพหมดเลย
เออ
สอหยัง
ขายเหรอ ตอนนั้นน้องขอขายในเมืองเนาะ
อืม
เขาบอกว่าไม่ต้องมาไม่ต้องมาอพยพไปที่อื่นนะ โอ้ย โอ้ยก็ไม่ได้ไปเป็นอาทิตย์ ขายจังหวะ โอ้ยก็ไม่ได้ขายเป็นอาทิตย์เอ้ยเขาบอกให้อพยพ
อืม
เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้ว
อืม
อะไรอะ เดี๋ยวให้ยายกินตับดีกว่าเนี่ย เดี๋ยวเขาเอาไปเด้อ ตับจะเต็มแก่ ยายแกกินแกงหน่อไม้ได้เลยยาย
แข็งแรง
โอ้ยดอกสดเอาสด ลอยเอา
ยายแข็งแรง
โอ้ เอ๊ะแม่หาถ้วยมาให้สตาร์ทไปได้เลย ยายถ้วยอยู่ไหนอ่ะ เอาได้อะไรตรงนี้
แล้วอยู่กับไผยาย
ไปอยู่กับหลานหรอก หลานวัยรุ่นเลย
อืมอันนี้จะบ่เคยว่าอย่าตับอย่าตับ
เออ
ของแท้เลยเนี่ย อันอยู่แล้วเนาะ
เออ
แข็งแห้งค่ะ
มันบ่ได้ย้านไผเลย บัดลูกหลานบ่อยู่ไปเฮ็ดงานหั่นมันก็อยู่ผู้เดียวแล้วหั่น
อืม
เออ โอ้ยหน่อไม้ข่อย
เอาแข็งแห้ง
เออ แล้วสิเกี่ยวได้บ่หน่อไม้นี่ เฮาบ่ได้จัก นี่แหละยาย ยายของแท้เลย
อืม นั่นยังเศร้า เราก็ขายของเราไป
เออ คนน่ะมาซื้ออันทั้งซื้อทั้งเส้นทั้งยืมแล้ว
<laughs>
เออ
ผู้เฒ่าเนาะ
เออมาซื้อแล้วมาพ่อมาเส้นน้ำมาพ่อยืมเงินนะพ่อ
อืม
ยืมแล้วเราก็ว่าโอ้ยก็บ่มาจ่าย แล้วว่ามันโกง เฮ็ดบาปผู้เฒ่านะ
อืม
เห็นแต่ว่าเขาไอ้ใจดี เดี๋ยวเว้าทางไหนเลย
นึ่งข้าวไปนำ กินไปนำ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีจ้ะ